ถ้าพูดถึงเรื่องความฉลาดทางการเงิน หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก มันเป็นความรู้ขั้นสูง เราเรียนมาไม่สูงไม่มีทางเข้าใจมันหรอก เราไม่เก่งคำนวณ เราไม่เข้าใจเรื่องพรรณนั้นหรอก Robert Kiyosaki นักลงทุนชื่อดัง ทั้งยังเป็นนักเขียน bestseller เจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูก ได้บอกไว้ว่า ความฉลาดทางการเงินไม่ได้อาศัยสูตรเลขที่ยุ่งยากซับซ้อนไปมากกว่าการบวกลบคูณหาร และความฉลาดทางการเงินก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว เพียงแค่เราไม่เคยหยิบมันมาใช้เท่านั้นเอง และต่อจากนี้คือ 10 ขั้นตอนในการปลุกความฉลาดทางการเงินของคุณขึ้นมา จากคำแนะนำของ Robert Kiyosaki ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ คือพลังแห่งความปรารถนา หรือการค้นหาเหตุผล โรเบิร์ตบอกว่าทุกคนอยากรวย อยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่เมื่อเห็นหนทางแล้วหลายต่อหลายคนก็เปลี่ยนใจ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าเส้นทางการเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนรวยมันยากกว่า แต่ก็ใช่ว่าคุณจะทำไม่ได้ การที่คุณจะเป็นคนรวยหรือมีอิสรภาพทางการเงิน สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีก็คือ เหตุผลในการเป็นคนรวยของคุณคืออะไร ซึ่งในเหตุผลที่คุณใช้บอกกับตัวเองมักจะประกอบไปด้วยสิ่งที่คุณต้องการ และสิ่งที่ไม่ต้องการในชีวิต ถ้าคุณปราศจากเหตุผลในการอยากจะเป็นคนรวย แน่นอนว่าคุณไม่มีทางลงมือทำหรือพยายามที่จะทำมัน ถ้าเป็นไปได้ให้คุณลองนั่งลงและเขียนเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอยากร่ำรวยออกมา แล้วบอกเหตุผลนั้นกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อทำให้จิตใต้สำนึกรับรู้ว่านี่คือความต้องการของคุณ จากนั้นสมองจะมองหาวิธีการที่จะทำให้คุณได้มันมา ส่วนตัวโรเบิร์ตก็ให้เหตุผลกับตัวเองว่าที่เขาอยากร่ำรวยเพราะเขาไม่อยากทำงานไปทั้งชีวิต เขาไม่อยากเป็นลูกจ้างและไม่อยากง่วนกับการไต่เต้าในอาชีพการงาน สูญเสียเวลาที่จะได้อยู่กับคนที่เขารัก เขาอยากจะเที่ยวรอบโลกตอนอายุยังน้อย และได้ใช้ชีวิตทำในสิ่งที่เขารัก มีอิสระและควบคุมเวลาได้ เขาอยากให้เงินทำงานแทนเขา ถ้าพลังแห่งความปรารถนาแข็งแกร่ง คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและมองเห็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ ลองใช้เวลานั่งคุยกับตัวเองดูว่าทำไมคุณถึงอยากรวย 2. พลังแห่งการเลือก โรเบิร์ตบอกว่าคุณมีทางเลือกที่ต้องเลือกว่าคุณจะเป็นคนรวย คนชนชั้นกลาง หรือคนจนในทุกๆวัน ผ่านการใช้จ่ายของคุณ ผ่านการใช้เวลาของคุณ และผ่านการเสพสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณเหมือนในทุกวันนี้ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคนรวย คุณจะใช้เงินของคุณไปกับการสร้างทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินต่างๆ ที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงย แทนที่จะใช้เงินของคุณไปกับการช้อปปิ้งของหรูหราฟุ่มเฟือย แต่ไม่สามารถสร้างเม็ดเงินกลับมาให้กับคุณได้ คุณจะใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ที่จะหารายได้เพิ่ม เรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนจากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แทนที่จะเอาเวลาของคุณไปเสพข่าวดราม่า ดูไลฟ์ขายของที่มีแต่กระตุ้นให้เงินออกจากกระเป๋าคุณ และสิ่งที่โรเบิร์ตอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะรวยก็คือ ให้ลงทุนในความรู้เป็นอย่างแรก เพราะความรู้เป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุด แต่ใครหลายคนกลับเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ โดยไม่มีความรู้ ทำให้เขาเหล่านั้นก็เสียเงินทุนก้อนนั้นไป เวลาที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แน่นอนว่าคุณต้องผิดพลาด เพื่อจะได้เรียนรู้เรื่องนั้นอย่างถ่องแท้ สำหรับคนที่ฉลาด พวกเขาจะเปิดรับความคิดใหม่ๆ รวมกับความรู้เดิมของตัวเอง เพื่อนำไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า โรเบิร์ตบอกให้คุณรับฟัง เรียนรู้ มองความมั่งคั่งในระยะยาว ไม่ใช่เชื่อเรื่องรวยเร็ว ลงทุนในความคิดซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด ก่อนที่จะลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ 3. พลังแห่งเครือข่าย คือการเลือกเพื่อนให้ดี มีคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณอยู่กับเพื่อนที่ขี้นินทา 5 คน คุณจะเป็นคนขี้นินทาคนที่ 6 ถ้าคุณอยู่ใกล้คนเก่ง 5 คน คุณจะกลายเป็นคนเก่งคนที่ 6 ส่วนโรเบิร์ตนั้นเขามีทั้งเพื่อนที่ร่ำรวยและก็ยากจน เพื่อนที่ร่ำรวยมีไว้เพื่อหาความรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะร่ำรวยเหมือนคนเหล่านั้น ส่วนเพื่อนที่ยากจนก็มีไว้เพื่อสอนเขาว่าไม่ควรทำอะไรบ้าง และคุณควรเลือกเพื่อนที่จะให้คำแนะนำดีๆกับคุณ เช่น ถ้าคุณอยากร่ำรวยจากการลงทุน คุณควรถามความคิดเห็นหรือความรู้จากเพื่อนที่ร่ำรวย เพราะเขาสามารถที่จะแนะนำคุณได้ เพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาทำได้มาแล้ว โรเบิร์ตบอกว่านักลงทุนที่ฉลาดจะซื้อการลงทุนในตอนที่สินทรัพย์นั้นยังไม่เป็นที่นิยม เพราะเขาเชื่อว่ากำไรจะเกิดขึ้นในตอนซื้อไม่ใช่ตอนขาย เพราะฉะนั้นอย่าเดินตามคนส่วนใหญ่ เพราะมันอาจจะช้าเกินไปสำหรับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดี นอกจากนี้การที่คุณมีเครือข่ายที่ดี จะทำให้คุณได้รับข้อมูลที่รวดเร็วและถูกต้อง ซึ่งสิ่งนี้คือข้อได้เปรียบของพลังเครือข่าย 4. พลังของการเรียนรู้ที่รวดเร็ว เพื่อให้คุณสร้างสูตรการลงทุนเฉพาะตัวและหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ เพราะทุกวันนี้ทุกสิ่งในโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้อีก1ปีข้างหน้าอาจจะเก่าเกินไปแล้ว ดังนั้นทักษะการเรียนรู้เร็วจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าในเรื่องของการลงทุนมันจะทำให้คุณมองเห็นเทรนด์ของอนาคตที่กำลังจะมาถึง ทำให้คุณเลือกการลงทุนที่เหมาะสมได้ก่อนใครๆ 5. พลังแห่งระเบียบวินัย คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้จ่ายให้ตัวเองก่อน การจ่ายให้ตัวเองก่อนคือ เมื่อคุณได้รับรายได้มา คุณต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนเพื่อสร้างทรัพย์สินให้กับตัวคุณก่อนที่จะเริ่มไปจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมทั้งหนี้สินที่คุณมี โรเบิร์ตบอกว่าในทั้ง 10 ข้อ พลังแห่งระเบียบวินัยเป็นข้อที่ยากที่สุด และเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเป็นคนรวย คนจน หรือคนชนชั้นกลาง แม้ว่าหลายๆคนจะรู้ว่าจะต้องจ่ายให้ตัวเองก่อน แต่เมื่อถึงเวลาจำเป็น หลายคนก็มักจะเลือกจ่ายให้คนอื่นก่อนอยู่ดี ลองคิดง่ายๆ เช่น ถ้ามีมือถือรุ่นใหม่ออกมา และคุณอยากได้มันมาก พอเงินเดือนออกหรือคุณได้รับรายได้ คุณจะเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อมือถือหรือเลือกไปลงทุนก่อนล่ะคะ ถ้าคุณเลือกไปลงทุน แสดงว่าคุณเลือกจ่ายให้ตัวเองก่อน แต่ถ้าคุณเลือกไปซื้อของที่คุณอยากได้ แสดงว่าคุณกำลังจ่ายให้คนอื่นก่อน และในชีวิตจริงเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และการเลือกของเราในแต่ละครั้งจะเป็นตัวกำหนดว่าสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรวย คนจน หรือคนชนชั้นกลาง โรเบิร์ตแนะนำว่าเพื่อให้คุณสามารถจ่ายให้ตัวเองก่อนได้เสมอ ให้คุณทำ2ข้อนี้ก็คือ 1. อย่าสร้างหนี้ก้อนโต ดูแลค่าใช้จ่ายให้ต่ำ สร้างทรัพย์สินก่อนแล้วค่อยซื้อบ้านหลังใหญ่หรือรถหรู และ 2. เวลาเงินขาดมืออย่าไปกู้ยืม หรือเอาเงินออมหรือเงินลงทุนส่วนตัวมาใช้ แต่ให้ใช้ความกดดันนี้เพื่อให้คุณหาทางสร้างรายได้เพื่อหาเงินมาใช้ให้ได้ วิธีการนี้อาจจะฟังดู hardcore แต่มันก็เพิ่มความสามารถในการหาเงินและความฉลาดทางการเงินของคุณด้วย 6. พลังแห่งคำแนะนำที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าการที่คุณจะเป็นคนร่ำรวยได้นั้น คุณต้องมีผู้ช่วย อาจจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือธุรกิจ โรเบิร์ตบอกว่าให้คุณเลี้ยงดูคนเหล่านี้ให้ดีๆ เพราะถ้าคุณได้ที่ปรึกษาที่ดี ข้อมูลที่คุณได้จากพวกเขาจะมีมูลค่ามาก มากกว่าสิ่งที่คุณจ่ายให้พวกเขาเสียอีก พวกเขาจะช่วยคุณหาเงิน 7. พลังของการได้ทรัพย์สินมาฟรีๆ คือการเอาเงินลงทุนกลับมาให้เร็วที่สุด ในแง่ของการลงทุน สิ่งสำคัญที่จะต้องเป็นก็คือ การเอาเงินลงทุนเริ่มต้นกลับมาให้เร็วที่สุด โรเบิร์ตได้ยกตัวอย่างการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองว่า เขาซื้อคอนโดมิเนียมด้วยเงินสดราคา 50,000 เหรียญ และมันสามารถปล่อยเช่าได้ราคา 2,500 เหรียญในช่วง high season และราคา 1,000 เหรียญในช่วง low season ซึ่งทรัพย์สินนี้จะคืนทุนให้กับเขาภายในเวลา 3 ปี แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยังได้เงินจากมันต่อเนื่องเรื่อยๆจากค่าเช่า นี่คือตัวอย่างของการเอาเงินลงทุนเริ่มต้นกลับมาให้เร็วที่สุด 8. พลังแห่งการโฟกัส แน่นอนว่าใครๆก็อยากมีชีวิตที่สะดวกสบาย โรเบิร์ตก็เช่นกัน แต่โรเบิร์ตคิดต่างตรงที่เมื่อเขาต้องการซื้ออะไรที่หรูหราหรือฟุ่มเฟือย เขาจะไม่ยอมเอาเงินออมหรือเงินลงทุนหรือแม้กระทั่งไปกู้ยืมคนอื่นเพื่อมาซื้อสิ่งนั้น แต่เขาจะเอากำไรหรือผลตอบแทนที่ได้จากการสร้างทรัพย์สินของเขามาซื้อของหรูหราฟุ่มเฟือยแทน เขาได้เล่าตัวอย่างของลูกเพื่อนของเขาคนหนึ่งขอเงินพ่อซื้อรถหรู พ่อของเขาให้เงินไป 3,000 เหรียญ พร้อมข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหุ้น และบอกกับลูกของเขาว่าให้นำเงิน 3,000 เหรียญนั้นไปลงทุนให้ได้เงิน 6,000 เหรียญกลับมา แล้วค่อยเอากำไรนั้นไปซื้อรถแทน แม้ว่าตัวลูกชายของเขาจะยังไม่สามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้ แต่สิ่งที่เขาได้เรียนรู้และเป็นบทเรียนที่ใช้ได้ไปทั้งชีวิตก็คือ การสร้างทรัพย์สินเพื่อนำเงินไปจ่ายในสิ่งที่เขาต้องการ 9. พลังแห่งจินตนาการ คือให้คุณลองมองหาฮีโร่ที่เป็นต้นแบบของคุณในเรื่องที่คุณสนใจ อย่างโรเบิร์ตสนใจเรื่องของการเงิน เขาก็มองหาฮีโร่อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือจอร์จ โซรอส และศึกษาประวัติวิธีคิดของคนเหล่านั้น และจินตนาการว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮีโร่ของเขาจะคิดหรือทำอย่างไร การมีต้นแบบนอกจากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแล้ว วิธีคิดและการดำเนินชีวิตของพวกเขาก็เหมือนเป็น guideline เพื่อให้คุณอยู่บนเส้นทางที่คุณต้องการจริงๆ 10. พลังของการให้ คือการสอนให้คนอื่นรวย โรเบิร์ตได้เรียนรู้จากพ่อรวยของเขาว่า ถ้าลูกอยากได้อะไร จงเริ่มด้วยการให้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความรัก รอยยิ้ม หรือมิตรภาพ จงให้ก่อน แล้วคุณจะได้มันกลับมา เช่นเดียวกับความฉลาดทางการเงิน ถ้าคุณอยากฉลาดมากขึ้น คุณต้องสอนเรื่องการเงินให้กับคนอื่นๆมากขึ้นด้วย เพราะการสอนทำให้คุณได้อ่านทบทวน เรียบเรียงเนื้อหาที่ได้เรียนมา นอกจากนี้คุณอาจจะต้องลองลงมือทำด้วยตัวเอง กระบวนการเหล่านี้ทำให้คุณได้เข้าใจเนื้อหาหรือสิ่งที่คุณสอนได้ลึกซึ้งมากขึ้น แล้วคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆในที่สุด จงมีน้ำใจแบ่งปันสิ่งที่คุณมี และให้แน่ใจว่าคุณให้เพราะสุขที่จะให้ ไม่ใช่ให้เพียงเพื่อจะได้รับกลับคืน ขอขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกของคุณ Robert Kiyosaki เป็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าใครชอบเนื้อหานี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อย และถ้าคิดว่าเนื้อหาดีๆอย่างนี้ไม่อยากเก็บไว้คนเดียว คุณสามารถแชร์เนื้อหานี้ไปให้กับเพื่อนๆของคุณและคนที่คุณรักได้นะคะ และก่อนจากกันขอฝากคำคมจากคุณ Robert Kiyosaki ที่พูดไว้ว่า ความสำเร็จเป็นครูที่แย่ พวกเราจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากความล้มเหลว จงอย่ากลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จโดยปราศจากความล้มเหลวได้ หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better. สวัสดีค่ะ